ซีหนึ่ง เทคหนึ่ง วิเคราะห์ฮานอยธรรมดาฮานอยพิเศษ และฮานอย VIP งวดประจำวัน อาทิตย์ที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองห้าหกสาม เริ่มต้นเดือนใหม่ Action สวัสดีครับพี่ๆท่านผู้ชมผู้ฟังทุกๆท่านนะฮะกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ BA นะวิเคราะห์ตัวเลขหรือว่าน้องบูมนะครับ ก็เริ่มต้นเดือนใหม่กันแล้วเป็นยังไงกันบ้างพี่ๆท่านผู้ชมทุกท่าน อ่าวันนี้นะครับผมจะมาวิเคราะห์ให้พี่ๆท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับ เหมือนเช่นเคยนะฮะ การวิเคราะห์เนี่ยเป็นเพียงแค่ข้อมูลแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ ที่นำไปซื้อสลากกินแบ่งเวียดนามนะครับ ก็ขออนุญาตจัดเรียงเอกสารสักครู่หนึ่งนะฮะท่านผู้ชม อ่า เป็นยังไงกันบ้างครับ เมื่อคืนผมก็ได้ลงสลากกินแบ่งรัฐบาลไปให้แล้วนะครับ อาจจะลงดึกหน่อยหรือว่าลงช้าหน่อยต้องขออภัยด้วยนะครับ จังหวะตรงกับวันเกิดของภรรยาผมนะฮะคุณเอ๋นะครับ ช่องคนบ้าหวยรวยแน่นอนนะฮะท่านใดชอบฮานอยหรือว่ารัฐบาลชุดบนตรงแล้วก็ข้อมูลอื่นนะครับ สามารถไปติดตามแล้วก็รับชมได้นะครับ แต่ก่อนเริ่มรับชมวิดีโอนี้เลยนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมกันด้วยนะฮะท่านใดยังไม่ได้เคยกดติดตามฝากกดติดตามกันไว้นะครับ ช่อง BA นะวิเคราะห์ตัวเลขนะฮะ ท่านใดอยากเห็นวิดีโอผมก่อนใครก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูผลกันนะครับ ว่าผลเข้าหรือเปล่านะฮะเมื่อวานนี้น่าจะล้น <laughs> อ่าช่วงรัฐบาลออกนะครับ ดวงอาจจะมีดับบ้างฮะ ฮานอยปกตินะครับ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ ออก หกหนึ่งศูนย์เก้าสี่ จากการวิเคราะห์เนี่ยน่าจะหลุดนะฮะ อ่ะ แล้วก็ต่อมาครับท่านผู้ชม ฮานอยพิเศษครับ ใช่ไหม อ่ะอันนี้มันฮานอย VIP ฮะ ฮานอย VIP ออก หกสองสองห้าหก ครับ อ่า จากการวิเคราะห์น่าจะหลุดนะฮะถูกไหมครับ ผมก็จำไม่ได้ต้องขอไปด้วยเพราะเอ่อเมื่อคืนนะครับ ก็เอ่อเลี้ยงฉลองนะครับ งานวันเกิดคุณเอ๋นะครับภรรยาผมนี่เองครับ ต่อมานะครับเป็นฮานอย พิเศษครับ หนึ่งเจ็ดศูนย์แปดเจ็ด จากการวิเคราะห์น่าจะหลุด อ่าถ้าไหนที่ไม่หลุดต้องขออภัยด้วยนะครับ ผมไม่ได้ดูข้อมูลนั้นเก่านะฮะวันนี้มาสายมากเลยต้องขออภัยพี่ๆท่านผู้ชมทุกท่านด้วย ต่อมานะครับลาวสตาร์นะฮะออก อะไรครับ เจ็ดห้าศูนย์สี่สองครับ จากการวิเคราะห์เข้าหรือเปล่า อ่าอันนี้พี่ๆท่านผู้ชมลองไปรับชมแล้วก็ไปดูวิดีโอย้อนหลังกันได้นะฮะท่านใดที่ติดตามแล้วก็รับชมใหม่นะครับ โอเคนะคะเดี๋ยวเราจะมาดูการวิเคราะห์วันนี้กันเลยไปแบบรวดเร็วนะฮะท่านผู้ชมวันนี้ อย่างที่บอกครับฮานอยนะฮะมีเข้ามีหลุดนะครับก็เห็นพี่ๆบางท่านบอกว่าเวลาตามไม่มานะฮะเวลาไม่ตามกลับมานะครับก็อย่างที่บอกครับ การวิเคราะห์ผมเป็นเพียงแค่ข้อมูลแค่แนวทางนะครับผมไม่ได้เก่งไม่ได้แม่นนะฮะการติดตามแนะนำให้ติดตามทุกวันนะฮะ อ่ะนี่ครับท่านผู้ชม วันที่หนึ่งนะฮะเดือนพฤศจิกายนนะ หกสาม ฮานอยนะฮะปกติครับ ออกรอบเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับจากการวิเคราะห์วันนี้นะครับผมให้แปดครับ ชุดแรกมีอะไรกันบ้างครับท่านผู้ชม แปดห้า แปดสี่ แปดสองครับ ต่อมานะฮะนี่คือชุดแรกนะครับชุดที่สองจะเป็น ห้าเก้า ห้าสี่ ปิดท้ายด้วยห้าหกนะครับการวิเคราะห์เนี่ยจะมีแปดตัวเท่านั้นนะฮะเป็นเพียงแค่ข้อมูลแค่แนวทางนะครับวันนี้อาจจะไปไวนิดนึงนะฮะ ไม่ได้พูดคุยอะไรกันมากมายนะครับแล้วก็ แปดสาม แปดเก้าครับ สามตัวจะมีอะไรกันบ้างครับ เจ็ด แปด ห้า เจ็ด แปด สี่ เจ็ด แปด สองนะครับหลักร้อยเนี่ยผมให้ไว้เจ็ดนะฮะ ตัวเด่นให้ไว้แปดนะครับการวิเคราะห์เนี่ยเป็นเพียงแค่ข้อมูลแค่แนวทางเท่านั้นนะครับสำหรับฮานอยปกตินะฮะออกรอบเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับก็จบลงไปแล้วนะครับท่านผู้ชมต่อมาเรามารับชมอะไรกันต่อฮะ อ่ะเรามารับชมเรียงกันมาเลยนะครับก็จะเป็นชุดฮานอยพิเศษครับ วันที่หนึ่งฮะ พฤศจิกายนสองห้าหกสาม ฮานอย พิเศษครับออกรอบเวลานะฮะ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับฮานอยพิเศษนะครับงวดประจำวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะครับเริ่มต้นเดือนใหม่นะฮะ อ่าที่ผมวิเคราะห์ได้คือสองนะฮะเรามาดูชุดเจาะชุดแรกกันครับ สอง สาม สอง แปด สอง หนึ่งฮะ ชุดต่อมานะครับ สอง สี่ สอง เจ็ด ปิดท้ายด้วยสอง ห้าครับ แล้วก็ สอง เก้า สอง สองครับนี่คือชุดฮานอยพิเศษนะฮะ หลังจากนั้นท่านผู้ชมเราดูชุดสามตัวครับชุดสามตัวจะได้แก่อะไรกันบ้างครับ ศูนย์ สอง สามครับ ศูนย์ สอง แปด ศูนย์ สอง หนึ่ง หลักร้อยเนี่ยจะให้ศูนย์นะครับตัวเด่นจะให้สอง การวิเคราะห์นะฮะชุดฮานอยพิเศษนะครับจบลงไปแล้วนะฮะท่านผู้ชม อ่ะหลังจากที่ฮานอยพิเศษจบลงกันไปแล้ว ก็จะพาพี่ๆท่านผู้ชมเนี่ย มารับชมอะไรกันต่อครับเป็นชุดฮานอย VIP นะครับ ชุดฮานอย VIP นะฮะ หนึ่งพฤศจิกายนครับสองห้าหกสาม ฮานอย VIP ครับออกรอบเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีนะฮะแล้วก็อย่าไปลืมนะครับอย่าลืมรับชมนะครับชุดรัฐบาลโค้งสุดท้ายนะครับลงไปให้แล้วนะฮะท่านผู้ชม อ่ะสามนะครับกับสี่นะฮะ ชุดแรกมีอะไรกันบ้างครับสาม สอง สาม สี่ สาม เจ็ดครับ ต่อมานะฮะ สี่ ห้า สี่ หก สี่ เจ็ดครับ แล้วก็ชุดสุดท้ายจะเป็น สาม หนึ่ง สี่ สองครับสามตัวนะฮะ แปด สาม สอง แปด สาม สี่ แปด สาม เจ็ดครับ หลักร้อยให้แปดตัวเด่นให้สามนะฮะ การวิเคราะห์ชุดฮานอย VIP จบลงไปแล้วนะครับก็เรามารีบรับชมดูชุดสุดท้ายกันเลยนะครับได้แก่ลาวสตาร์นะครับท่านผู้ชม อ่ะเรามาดูครับวันนี้เวลาอาจจะ ช้าต้องขออภัยด้วยนะอ่ะลาวสตาร์นะครับเราจะรีบกันเลยนะฮะหนึ่งพฤศจิกายน หกสาม ลาวสตาร์นะครับ ลาวสตาร์นะฮะ หกกับเจ็ดครับ หก เจ็ด หก สี่ หก ห้าครับ ต่อมานะฮะเจ็ด เก้า เจ็ด แปดปิดท้ายด้วยเจ็ด สามนะครับ แล้วก็ หก หนึ่ง เจ็ด ห้าครับ สามตัวนะฮะ ศูนย์ หก เจ็ด ศูนย์ หก สี่ ศูนย์ หก ห้าหลักร้อยให้ศูนย์นะครับตัวเด่นให้หก การวิเคราะห์ลาวสตาร์แล้วก็ฮานอยจบไปหมดแล้วนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับกับสลากกินแบ่งรัฐบาลแล้วก็สลากกินแบ่งเวียดนามนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ